สวัสดีทุกคนปันนีจันก็อยู่ที่นครหลวงเป็นจันเดย์ยูเทียงานท็อปเซลก็คือมุนจันซื้อมาเราหาซื้อเกือบกันแบบเกือบแล้วก็ซื้อเครื่องใส่เพราะว่าคุณจันเป็นงานแต่งของหมู่อยู่ที่นครหลวงนี่แหละคือเป็นครั้งแรกเลยที่ไปงานแต่งอยู่ที่นครหลวงเป็นังไรเป็นเหลี่ยมแล้วก็ทดลองหอมย่างแหละไปลองบนเกือบก่อนที่ใน เกือบนานเขกเซลล์ทุกคนโพสต์นี่หลายชนิดหลายแบบเลยคือตามแจวสีเหลืองเลยแต่ว่าจอยคือจะไปหาเกือบไปอย่างก่อนอ่าไหมคาเกือบไปอย่าง่อนที่เขาใส่ไปงานแต่งเกือบพันมันเกือบพันมันอนี่เขาเซลก่อนนะเขาซนนี่เขาซนนี่ก่อนเขาซนนี่ก่อนเออมาที่แล้วเป็นไรรูอันนี้จะเป็นเกือบทุกคนคือแบบว่ามีหลายแห้งเลย ไปเรเพิ่งมาันมันมีบุหรี่เลยเกิดเป็นกะสุนแต่เกิดงามๆอยู่ที่หาททับเสี้ยวเอยใส่เกือบผ่ามันก็เพคือเด็ไปงานแต่งพัฒนาต้องใส่เกือบขัดมัน เราเอาบบงันบว่าราคาถูกเพร,เราะว่ามันชิเหมาะแก้วทำมาเป็นห้ามาแต่วันหรอกวันที่มาแต่วันได้ทุกคนเอาเนาะเอาเนาะแพ้ๆเอาอการคัดคังหยาเพราะว่าเงินหยาก็คือเอาแบบที่ออกกระไดนี่เลยคูนึงแสนกรีบหรือว่าประมาณอยู่ที่หน่อยกว่าบาทคูณเ่าคิอเราเลือกเอาบววัดกู้ใดกู้จะเหมาะสมก็ทพาบบนั้นทิ่เราเหลียวเอากัทาาานทุกคนคือมันมีหลายแห่งเลย คือทุกคนตอนนี้จมาเลาะบางอ่ะเกือบอันอันนี้จะเป็นมือสองแต่คุณละแสนกิบวะที่มันโตงงามๆเฉพาะอันหมาะแก่เฮามันมดแหลงยังเดี๋ยสมาอ่าเพาะแก่เขาเฮากับ<ส>ิไปเลาเอาอันมือหนึ่งเอาไปได้เพราะเป็นมันมันแต่งหมู่ครั้งแรลกอ่ะทุกคนต้องเอาตัวดีให้มันสมกับว,วา่าเอามาแต่วันหนอกเขาซิวเบาไว้เอา,า,ๆๆอาใส่หล่อๆไปเลยท่านี้วะอือเขาต้นี้แหละต้นนี้บอกอ่าต้นี่ตัวนี้เสื้อีดำบอกต้นนี้บอกต้นี้บอกคือตัว ใคยใช้หน้าไหนสิคืออยากให้นายมาขายบลัฟคืนนี่นี่นี่ไม่เห็นหน้าตาแบบนี้ขาเจ้าใส่เกือบจังไหนใส่ใส่รุ่นนี้เออใส่รุ่นจะเบ่งเบ่งจะใส่เบอร์ยังเบอร์สี่สิบประมาณนี่คือสนหน่อยหร่น้อยลองสวมมึงดูเห็นน้อยดิเปล่าน้อยน้อยส่นนี่เบ่งเบ่งตรงลุมตรงลมที่บ้านครั้งแรกนะทุกคนไปงานแต่งหมูเราก็บุหเอาเอาอย่างไรกเอาให้มันหล่อจะนะขาลืมเป็นค้าวประจื้นเลยเปล่า น้อยเปล่ามันน่อยเปล่าบ่งทางบึงทางข่ายมันดูมันนี่ข้าศนเราลงตัวนี้เบอร์สี่เบ็ดโอเคอันนี้คูหนึ่งเท่าไหร่สอง0 2นห้าสองเซนห้าถือย่างถืออยู่ดอกเพราะว่าตามไฟไปรอไปรอบังเมืวานมาทุกคนเลยวะหัาน่ใหญ่อยไปเมื่อวานอยบึงไปไหนเลยพร้อมแพง นี่พอดน่าจะพอดีเนาะเพราะ, <18, 18. S 2> ะว่ากินมดคืนเพราะว่าตั้งแต่เช็ดมงแรกจนฮอดเสาร์ก็พอดีพอมันจะบับตีนเลยแสดงว่าเบ,บ,บอร์สี่เป็เออ้องใส่ก็มีเนาะเสื้อผ้านได้ครัมีนะแล้เดีเด๋ยวจังไปเรียกเสื้อน้ำแล้วจังไปลองเวลาจังใส่ก็ได้ตัวไปรอเรียกส่งรเราเอาตัวน,นี้แหละไปเดีไปลองบังเครื่องอีกอยู่โซนทางฝั่งคูุ่กคน พี่เบ่งกันแมวก็ซื้อหลาแมลงคนมีสองแสนห้าหมื่นคิ้าต่อคิคือช่วงนี้ลูกค้าหลายทุกคนเพราะว่ามันไก่ปีใหม่ผู้ใดก็แบบว่าเขาหานปกติก็มาหานตอปเสื้อเมือนก็คนจะหลายปกติอยู่แล้วนะแต่ว่ามุ้อหนีคือว่าจะหลายกว่าปกติคือจะมาที่ย์เกล็ต่อคิวยาวเลยต่อคิวใจคือแมค้าที่ขายเผืออพนักงานในห,หาน คนงามๆแบบนี้มีผัวแล้วบอนี่เรากระป๋าไปเลยรัดคิวไปเลยรักคิวไปเลยมันรัดคิวเลยบอฝากเดี๋ยวมันจิมือเท้าซิบว่ทันได้ร้องเขื่องพออยากให้เห็นว่าจากอาเขาใส่เขาปกติกับเครื่องแบบว่าไปงานแต่งมันสุดแตกต่างกันยังไงความหล่อเขาไปกินก็ได้สวัสดีจ้องเซนค่ะ สองแสนหามื่นสิบอันนี้หนึ่งแสนสองแสนล้วกันห้าห้าสิบพันสิบคือใบละสิบพันเข้บใจเป่มีเขอบใจจะไปซื้อเขีองต่อทุกคนเป็นเลยบ่แน่ทุกคนอาหารค้ายเื่องก็ยุบงานตรงสามกันเลยจะเป็นอาหานเดียวกันพอพุตโตนี่กระเจากระสิยาครเกือบ้างหนักตอนเหียวก็คือจะขับไปบางครั้งได้ ทำไมเลิกบรนเดิมเป็นเพลงไหนแน่ทั้งนี่บอืจอไปงานแต่งไว้ทั้งไหนไปงานแต่งสุนเร็วเร็วอาเจ้าซูเท่าใดแล้วทุกคนเราจะต้องเอาเสื้ออย่าง้อันนั้นมีคอยใส่ว่นี่ว่ะบ๊ง ามัานหนาไาน,นานี่นีบ่เอสเยาเอนะจัดหีดึงมาสิตกบ่ได้คอ,คอยดึงออกมาเอาใจแล้วทุกคนเสือตัว,วหนึ่งรายัางยังเลยอีกสองบ่ไอโต๊ะเท่าไหร่แสนเกสิบห้าแสนเก้สิสบ,บ้าบูบแมสึกกับมีชีวิตรานเราวางโจมกัน อันทางนี้ทักงนี้ส่ง,ทงน,นทางนี้นนนส่งแบบแต่งงานแบบนีก้กท่าไครน้าสิโทรมาตอนนี้ขาโทรต้ใครบว่าแอลเสาเก่าน่าานะหาหยนคไหมโอเคหาแล้วหายแอลเสาก่าแล้วนี่หยุดก่อนนะเออปก,กติาจะใส่แอลสาเก่าแต่ว่ามุอนี้มันบุกนี้มีแต่แอลสาแปดตัวเดียวเราจะไปลองเมื่ววามันสีใดบอก ส่งเสือแล้วกนเออแบบบรินธรรมราคาเราค่อยทำก็ได้แต่ตอนนี้ทุกคนใส่มาพรันคือแบบว่าเขาใส่แบบว่าทุกคนปกติเราต้องใส่สูตรน้ำในเวลาไปงานแต่งในเมืองเพราะว่าอยู่วันนอกเขาก็คือใส่แบบนี้ก็ได้แต่ว่า ในเมืองใส่แบบนี้เขาว่าสิมันเด็กเสิร์ฟเพราะว่าต้องใส่เสื้อขาวมันเป็นเด็กเสิร์ฟซื่งเด็กเสิร์ฟอย่างนุ้นหน่อยแต่ว่าเอาในเมืองเขาจะใส่สูตรสีดําคุมก็คือเขาจะต้องไปหาเสื้อสูตรใส่สํารองแบบว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเสื้อสูตรของใจก็มีแล้วอยู่ในอันจะซื้อปีกายแต่ว่ายังใส่ได้ว่าปีนีดเดมาในหันเดี๋ยวมานทำแล้วจะไป็นเรอหันอยู่หันอยู่มีเสื้อสูตรยู่เหมวะจะเป็นเราของัานเสื้อสูตรที่เป็นคนแบบนคือเป็นยังไง ทุกคนเอาชิลองเอาสูตรเท่านี้พอมันบุมมีสีดำนะทุกคนมีแต่สีเทามีแต่ตัวใหญ่ๆห่พวกมันจเข่ากับเฮาบอดแต่ว่าจังได้แล้วมืออื่นจังจิแต่งให้บอกอีกเทียนหนึ่งว่าสูตรของเฮาแถมมันจะเป็นจังได้เพราะว่าลักๆเราต้องใส่สีดำมันจจะคืออันนี้มันมีแต่สีเทาแต่ทุกคนสีดำมันบ่มีมันหมดอันนี้โคตจะเบามันขายดีนะมันก็เลยหมดเราชิลองใส่นี้สำรองซื่อเลยทุกคนเพราะว่าสูตรเทาแถมมันอยู่เพื่อนโอ้โคตรใหญ่โคตรใหญ่เลย รับนี่บอทุกคนวิ่งไงโคตดใหญ่เลยแข็จังไหะใหญ่เกินอนะมันว่าเข่าไงทุกคนส่งมันกับขาหน่อยพูดมันก็พอดีฮัทอ่ะยืนยืนดู มันบ่วเขาเนะทุกคนสุดมันมีแต่สุดใหญ่ๆโอเคไปทอกันแล้วตอนนี้เราก็คือทุกคนต้องไปแกะแกเครื่องออกเราจิไปจ่ายเงินก่อนว่ารวมราคาเท่าไหร่เราจังไปเฮือนแล้วจังไถบ่บางอีกเแถวหนึ่งแบบว่าจจะเป็นเมื่ออื่นเฉพา,าะเมื่อนี้เจอเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเสื้อสูเทเาจะอยู่าไหร่อนอยู่ในที่พักของเฮานะจะไปทอดเสือกัอนแป๊บนึงก่อนรวมราคาให้แน่เท่าไหร่เท่าพิเศน จะโอนได้วันน <abei> ี <Clar ice> ้เงินไปหมดแล้วกูมีเงินสดแล้วเนหกสิบพันเราจะโอนอีกแบบหนึ่งหรอไปมาไปดิเอ้ยไปมา ถือขึ้นไปมดอยู่ที่ห้าแสนสิบพันกีบแต่ว่ายัางจะซื้อหารวมรวมกันไก่กนมาประมาณพันกว่าบาทนี้ลยก็ให้บางคนเยก็คือสำหรับผู้ใดที่อ่าสำหรับผู้ใดที่มักยากได้เครื่องว่าราคาถือราคาบบว่าที่จะผ่านที่เม่าเหมามะ,มะแกะเ่เอาก็ขอแนะนาเลยสามารถเข้ามาบอกวิทีหานท็อปเซลไดเล,ยเลยุยคนหานท็อปเซลอันนี้ก็คือจะเป็นราขาอหน,นึ่งต่างอยู่ที่บ้านคำหูบองไทรทานีนครหลวงบังจรกจะอยู่อ่าตอนหน้าทางที่เราเกาหลีแหละวกัทั้งนี้มันวิกซี ตอนนั้นสองสันเนี่ยขจากำลังงานต่างเขากำลังจะเปิดใหม่คือเปิดไว้ๆเนี่ยนี่ก็คือจะเป็นท็อปเซลกันใครขายเป็นตลาดใหญ่เลยนะนที่นครหลวงอย่างจันอาจจะเป็นหารท็อปเซลเดอู้ใดรจะไปจะมาอย่าลืมมาแวะเด้อแล้วพบกันในลิปน,นาวแล้วก็บาย